ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เพื่อมีการแถลงข่าวนะคะ ในการจัดงานเทศกาลส่วยมือบูชาสมมามหาธารลำปาว ในช่วงของประเพณีลอยกระทงค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์หรือว่าหอศิลป์ค่ะศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่านายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นายองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ดรศักดิ์ชัยอุทิศโทนายกสมาคมศิลปินอีสาน ร่วมกันค่ะแถลงข่าวจัดงานเทศกาลส่วยมือบูชาสมมามหาธารลำปาว ประเพณีลอยกระทงเมืองกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ค่ะสามมื้อสามคืนตั้งแต่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายน ที่สวนสาธารณะกุดน้ำกิน ตลาดน้ำหิมปาวนะคะ และก็สวนสาธารณะริมแก่งดอนกลาง เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกระดับประเพณีดั้งเดิมของชุมชนสู่เทศกาลประเพณีระดับจังหวัด กิจกรรมมีหลากหลายเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นการประกวดแห่แนวคิดอัตลักษณ์ทุนทางวัฒนธรรมกาฬสินธุ์จากชุมชนเก่าคุ้มวัดนะคะ การประกวดกระทงสวยงามแนวคิดกระทงแพรวากาฬสินธุ์การจัดงานศิลปะวัฒนธรรมงานโอท็อปรวมถึงมีกิจกรรมยังดีไซเนอร์รวมถึงกิจกรรมอื่นๆคำว่ากระทงส่วยมือนะคะเป็นกระทงที่มีขนาดเท่ากับฝ่ามือเฮ็ดจากกาบกล้วยตามความเชื่อโบราณ มือใส่หยิบจับทั้งสิ่งดีสิ่งบ่ดี รวมถึงใส่หยิบเข้าของคนในอดีตค่ะเพิ่นจึงมีกุศโลบายว่าการไปล้างมือในแม่น้ำลำธารเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกขอขมาแม่น้ำอีกทั้งว่ายังเป็นการนำสิ่งที่บ่ดีสิ่งที่ดีๆนะคะไหลเข้ามาสู่ชีวิต การลอยกระทงส่วยมือค่ะก็ถือว่าเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาขอขมาน้ำลำปาว ที่อาศัยน้ำเป็นปัจจัยหลักในการใส่อุปโภคบริโภค และก็ ขอแสดงการคารวะขออภัยได้ลงอาบหรือว่าปล่อยสิ่งปฏิกูลลงน้ำบ่ว่าสิเป็นด้วยความตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ตาม ถือว่าประเพณีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ